องค์ที่สามก็คือพระมัญชูศรีโพธิสัตว์ชื่อจีนว่าหวนสู้ผูซาถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์แห่งปัญญาคุ้มครองชาวปีเถาะกระต่ายครับในมือของพระมัญชูศรีจะถือกระบี่เพื่อแสดงถึงปัญญาส่วนอีกข้างจะถือคัมภีร์ปรัชญาปรมิตาเป็นพระสูตรสำคัญของทั้งจีนทิเบตและก็ญี่ปุ่นครับนับเป็นบุคลาธิฐานของปัญญาคุณหรือว่ามหาปรัชญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเป็นผู้คุ้มครองนักปราชญ์ตำราศิลปวิทยาและความรู้ทั้งปวงและมีสิงโตเขียวเป็นพาหนะสาเหตุที่ท่านเลือกถือกระบี่ก็เพราะว่าสื่อถึงปัญญาแหลมคมเพื่อฟันอวิชชาให้ขาดสะบั้นลงเป็นพระโพธิสัตว์ที่ได้รับความนิยมรองลงมาจากเจ้าแม่กวนอิมปรากฏตัวคู่กับพระสมันตภัทรมีพระไวโรจนะอยู่ตรงกลางครับนามของพระโพธิสัตว์มัญชูศรีปรากฏในหลายพระสูตรมากเช่นสัจธรรมปุณฑริกสูตรคำสอนที่สำคัญของพระมัญชูศรีต้องเคารพในปัญญาของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ในทิเบตและญี่ปุ่นมีเรื่องเล่าว่าพระมัญชูศรีมีภาคดุร้ายมีชื่อว่ายมันตกะแปลว่าผู้สังหารยมราชมีเรื่องหนึ่งเล่าว่าพระมัญชูศรีเนี่ยลงไปอย่างยมโลกและแปลงร่างเป็นควายเพื่อให้พญายมราชเจ้าแห่งความตายในหวาดกลัวก็เป็นปริศนาธรรมว่าการเจริญปัญญาเพื่อตัดอวิชชาและกิเลสย่อมสามารถเอาชนะความตายนั่นคือการบรรลุนิพพานนั่นเองครับบทสวดของพระมัญชูศรีแบบทิเบตมีสั้นๆว่าโอมอาราปาชนาดีเอาไว้ภาวนาถึงท่านขอให้มีปัญญาไหวพริบปรีชาญาณเพื่อมีดวงตาเห็นธรรมนั่นเองครับ